น้องการไปพูดให้เสียเสียหาย น้องการไม่ยอมหรอกอืมนะครับนะจัดมันไปเลยหมิ่นประมงประมาทเลยเอาให้เต็มที่เรียกค่าเสียหายนะ จุกรู อ่านะครับสบายสบายนะ นะครับนะนะไม่ต้องห่วงนะสบายสบายนะ เดี๋ยวพี่เดจัดให้เต็มเหนียวเลย นะส่งมันให้ไปอยู่กับไอ้ไอโป้ดีไหมน้องการ เอาให้หนักๆแล้วให้มาอยู่ที่เดียวกับไอโป้อืมนะไอโป้ก็ยังไม่ได้ใช้หนี้อ่าน้องการเลยนะครับนะไอโป้เป็นไงบ้างล่ะตอนนี้ <laughs> นะครับผมยืนยันได้นะครับเอ่อน้องการไม่ได้บ้านะครับเมียเสกโลโซเป็นคนน่ารัก คนไม่รู้ไปว่าเธอนะครับเสียหายไม่ใช่เธอเป็นคนน่ารักดูแลคิวงานดูแลศิลปินดูแลเสกโลโซนะฮะ นะครับอืมนะอืม เอ่อทนายไปขอเฉลี่ยทรัพย์ นะครับเอ่ออ๋อคดีโป้เสียโป้ไปขอเฉลี่ยทรัพย์อยู่ นะครับเดี๋ยวจะไปปรึกษาได้ได้ได้มาเลยเรื่องไอ้โป้นะ ไอ้โป้เนี่ยเอาเงินน้องการไปเท่าไหร่นะ ห้าสิบล้านหรือเท่าไหร่อ่ะตอนนี้ไอ้โป้ก็อยู่ในเรือนจำนะเดี๋ยวส่งศิลปินคนใหม่เข้าไปอยู่กับไอ้โป้แล้วกัน นะครับอืม อ่ะว่ากันไปนะครับนะครับจุกรูจุกรูนะครับอืมนะฮะอืม มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับอืมอืม อืม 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 อืมนะครับมีอะไรบ้างนะครับที่น่าสนใจนะ อืมนะครับอ่า ว่ากันนะครับมีอะไรที่น่าสนใจนะครับอืม อ่ะ มีใครอยากถามอะไรถามอะไรครับ อ่านะครับอยากรู้เรื่องอะไรครับอืมนะครับว่ากันมาครับถ้าผมถูกหวยรางวัลที่หนึ่งผมก็ไม่ให้บอกนะครับว่าผมถูกหวยนะครับต้องปกปิดไว้เป็นความลับนะครับอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนนะฮะได้ทราบกัน นะครับอ่าเข้าใจนะครับอืม เอ่อนะฮะก็เรียนให้พี่น้องประชาชนก็ได้ทราบ นะครับอืมนะฮะมีอะไรบ้างข่าวสารวันนี้ นะเอ่อลูกขี้ยาฆ่าแม่แถมโพสต์ เฟซบุ๊ก เย้ยอ้าวเนี่ยโอ้โหน่ากลัวเนี่ยพวกขี้ยาเนี่ย วันๆมีแต่เรื่องพวกนี้ลูกชายทรพีทาสยานรกก่อเหตุฆ่าแม่หลังขอเงินไม่ได้ ไม่สำนึก นะครับยังโพสต์ เฟซบุ๊ก รูปศพ นะแม่คู่ฝ่ามือเย้ยเป็นยมบาลก่อนหลบหนี นะครับนี่น่ากลัวนะครับอย่างที่ผมเรียนน่ะ คนเสพยาเพิ่มปีละล้าน นะครับคนเสพนะฮะ คนเสพยาเพิ่มปีละล้าน คนเสพ คนบ้าเพราะยาหลอนปีละเป็นแสน นะครับซึ่งรัฐบาลต้องเร่งแก้ไขก็ฝากรัฐบาลแพทองธารชินวัตร นะทุกวันนี้ก็จับคนขายยาแต่คนเสพยาเป็นไงฮะ คนเสพยานะครับ นะคนเสพยาเยอะมาก นะครับเพิ่มขึ้นปีละล้านเราต้องลดจำนวนคนเสพ เพราะคนเสพคือลูกค้า ที่ต้องไปซื้อยาเสพติดทุกวันนี้เราจับคนขายแต่ถ้าเกิดเราเราแก้คนเสพ จากคนที่ติดยาเนี่ยเลิกเสพยามันก็ไม่มีคนซื้อ นะครับไม่มีคนซื้อ นะพอไม่มีคนซื้อยามก็ขายไม่ได้ อันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ นะครับเพราะนั้นรัฐบาลต้องไปไปไปแก้ไปตรงนี้นะครับ นะครับส่วนคนหลอนยาในวิกลจริตเพิ่มปีละแสน รัฐบาลก็ต้องไปดูว่าไอ้มันเพิ่มปีละแสนทุกวันนี้มีมีหลายแสนคนเนี่ยคนเสพเนี่ยดูนะเนี่ยฆ่าแม่ เรื่องแบบนี้มีข่าวทุกวันรัฐบาลก็ต้องไปดูว่าเราจะเอาคนวิกลจริต จากการเสพยาเนี่ยไปรักษาอย่างไรอันนี้ก็ถือเป็นเรื่องใหญ่นะครับก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ นะ เรื่องใหญ่มากนะครับ เออรัฐบาลต้องมีงบประมาณนะ ต้องมีงบประมาณมีสถานที่มีหมอมีพยาบาลมีเจ้าหน้าที่จะไปดูแล ใช้เงินใช้ทองเยอะนะในการรักษาคนเสพในการรักษาคนบ้าคนหลอนยา เนี่ยเรื่องใหญ่นะครับเรื่องใหญ่เลยนะครับก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ นะครับได้ทราบกันนะครับอืมนะ นะครับก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ อืมนะครับ โอ้ นอกนั้นก็เป็นเรื่องอุบัติเหตุรถยนต์เต็มไปหมดนะครับอืมเยอะแยะไปหมด นะเยอะแยะไปหมดนะฮะอีกเรื่องนึงก็มีแบบ นะตำรวจคนดังตำรวจลูกเศรษฐี ได้เลื่อนเป็นรองผู้กำกับจากสารวัตรเป็นรองผู้กำกับเป็นลูกเศรษฐี นะครับเขาก็มากันแนะกันแหนกันตำรวจทั่วไปไม่ได้เลื่อนยศเลื่อนอะไรแต่ว่า ตำรวจลูกเศรษฐีเลื่อนจาก นะสารวัตรเป็นรองอ่าเป็นรองผู้กำกับ อืมนะนะครับก็บอกว่าเอ๊ะทำไมคนเหล่านี้ได้เลื่อนยศ นะตำรวจทั่วๆไปไม่มีเส้นมีสายไม่ได้เลื่อนยศ นะครับอันนี้ก็กันแนะกันแหนกันนะเราก็ไม่รู้ว่าการเลื่อนยศของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยเขาอาศัยความรู้ความสามารถ หรืออาศัยเงินอาศัยตั๋วหรืออาศัยรู้จักเจ้านายหรืออะไรเราไม่ทราบ นะครับนะอันนี้ก็เป็นข่าว นะเขาก็แนะกันแหนกันนะครับเราก็ไม่ทราบนะฮะ ว่า นะทำไมตำรวจที่เป็นลูกเศรษฐีจึงถึงสามารถ เลื่อน เลื่อนยศเลื่อนอะไรได้นะครับนะคนที่ นะทำงานมานานบางคนยศเอ่อยศยศไม่เลื่อนเลย อันนี้อันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบกัน นะครับนะนะฮะ อืม นอกนั้นก็เป็นเรื่องของประธานาธิบดีสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์กับประธานาธิบดีของยูเครน นะครับก็เถียงกันด่ากันออกทีวีออกสื่อนะฮะ อเมริกานี่ดีนะทำเนียบขาวนะครับเวลาจะเจรจา นะครับสันติภาพนี่เขาโอ้โหนั่งกันแล้วก็ถ่ายทอดสดเลยนะ ด่ากันยับเลย นะประธานาธิบดีเซเลนสกี้เนี่ยยูเครนก็ไม่สนใจไม่ไว้หน้าทำก็ด่ากันไปด่ากันมาด่ากันแบบผีไม่เผาเงาไม่เหยียบเลย ไม่สนใจอเมริกาอเมริกาอยากจะให้เซ็นสัญญา ยกแร่หายาก ซึ่งใช้สำหรับพวกรถไฟฟ้ามือถือต่างๆเนี่ยมูลค่าหลายแสนหลายแสนล้านดอลลาร์ นะครับยูเครนไม่ยอมครับไม่ยอมเซ็นให้ นะครับมองว่าเสียเปรียบ นะครับก็ด่ากันไปด่ากันมาตกลงไม่ได้ก็ถึงขนาดประธานาธิบดี อเมริกาไล่ ประธานาธิบดียูเครนให้ออกไปจากทำเนียบเลย นะครับไม่ต้องแถลงคงแถลงข่าวร่วมกันแล้วครับ อันนี้ก็ เป็นเรื่องเป็นราว นะครับเป็นเรื่องเป็นราวที่เกิดขึ้น นะครับก็นำมาเล่าสู่กันฟัง นะครับนำมาเล่าสู่กันฟังนะครับว่าโอ้โหอเมริกาในเวลาเขาคุยกันเขาผ่านสื่อเลยนะ นะประธานประธาน ถ่ายทอดสดไปทั่วโลกเลย <laughs> ด่ากันยับเลย ยับเลย ให้กับอเมริกาเป็นการใช้หนี้ที่อเมริกานั้นส่งอาวุธมาช่วยเหลือ นะครับก็เลยทำไปทำมาก็เลย นะการเจรจาสันติภาพระหว่างรัสเซียกับยูเครนก็ยังไม่จบสิ้น นะครับก็ยังไม่จบสิ้นนะฮะตอนนี้การเจรจาสันติภาพระหว่างรัสเซียกับยูเครนก็ยังไม่จบสิ้น นะครับนะก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบนะครับ นะครับว่าตกลงกันไม่ได้ อเมริกาบอกอ่ากูไม่ช่วยมึงแล้วอ่านะยูเครน มึงไปเอาอ่าสู้กับรัสเซียเองแล้วกัน แต่ประธานาธิบดีอ่ายูเครนบอกว่าไม่เป็นไร นะเดี๋ยวกูก็ไปหายุโรปช่วยแล้วกันเพราะยุโรปก็ยังยังช่วยยูเครนอยู่ นะเพราะอเมริกาก็จะไม่เอายุโรปด้วยจะไม่ช่วยเหลือจะไม่อะไรต่างๆก็คือจะเน้น ผลประโยชน์ของสหรัฐเป็นสำคัญ นะเพราะว่าประธานาธิบดีทรัมป์มาเขาจัดระเบียบโลกใหม่ขึ้นภาษีภาษีแคนาดาเม็กซิโกจีนเพิ่มภาษีหมด เพราะนั้นใครค้าขายกับอเมริกาที่กำไรมีได้เปรียบดุลการค้า อเมริกาสู้ไม่ได้ ขึ้นภาษีหมดกำแพงภาษีขึ้นทีละ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งจีนทั้งแคนาดายุโรปเม็กซิโก ใครแล้วแต่ประเทศไหนที่ นะค้าขายกับอเมริกาแล้วได้เปรียบ โดนขึ้นภาษีหมด นะครับแล้วเงินช่วยเหลือต่างๆผู้ลี้ภัยอะไรต่างๆอเมริกาก็ยกเลิกไม่สนใจแล้วกูไม่ดูแลใครแล้วยุโรปยุโรปยุโรปต่างๆเงินทองอะไรที่กูยูส่งยูเซที่กูช่วยเหลือกูไม่เอาแล้ว เอาเฉพาะคนอเมริกันอย่างเดียวใครอยากจะไม่ต้องไม่ต้องการให้ขึ้นภาษีก็ย้ายมาลงทุนในอเมริกา อเมริกาจะได้เจริญนะครับนี่คือนโยบายของประธานาธิบดีคนใหม่ แล้วก็ไปจับมือกับเกาหลีเหนือบ้างไปจับมือกับยูรัสเซียบ้างแต่เดิมเป็นศัตรูกันเอ้าทำไมทำมาจะกลายเป็น รัสเซียกับอเมริกาเกาหลีเหนือจะเป็นพวกเดียวกันหรือ นะครับโลกมันจะเปลี่ยนไปแล้ว นะครับส่วนยุโรปก็เอาเฮ้ยเอาไงดีวะ นะครับนะตอนนี้มันก็เลย จัดระเบียบโลกใหม่ นะครับแล้วก็อีลอน มัสก์ซึ่งเป็นที่ปรึกษาคนสำคัญของประธานาธิบดีทรัมป์ นะก็จะใช้ เอ ไอ มาแทนมนุษย์ จะลดจำนวนข้าราชการของสหรัฐ ลงครึ่งหนึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เอา เอ ไอ มาแทน นะครับคนไหนไม่มีประสิทธิภาพก็ไล่ออกไล่ออกไล่ออกนะครับ ตรงข้ามกับประเทศไทยที่ผมเรียนนะครับคนไทยนี่โอ้โหประเทศยากจนแต่ข้าราชการเยอะแยะไปหมด นะจริงๆข้าราชการไทยนี่ต้องไล่ออกไปสักครึ่งหนึ่ง นะครับเราเหลือไว้ครึ่งเดียวแล้วก็ใช้ เอ ไอ แทนแบบประเทศที่เจริญแล้วเพราะว่าในอนาคต ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเป็น smart city เหมือนประเทศจีน นะครับทุกสิ่งทุกอย่างก็จะกลายเป็น เอ ไอ หมด เทคโนโลยีจะนำ นะครับประเทศที่เจริญแล้วสิงคโปร์ อังกฤษ เยอรมันนะครับสหรัฐอเมริกาจีนต่างๆเนี่ยจะกลายเป็น smart city ก็เป็นระบบที่เป็น เอ ไอ หมด นะครับซึ่งจะมีความน่าเชื่อถือมี cloud ป้องกันการทุจริตการใช้เงินงบประมาณตรวจสอบได้ นะโกงเกิงยากมีระบบคงระบบ cloud เนี่ยผมฟังเนี่ยฟังข่าวต่างประเทศมาเนี่ยแล้วมาเล่าให้พี่น้องประชาชนฟังเนี่ยถ้าทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็น เอ ไอ เป็นเทคโนโลยีหมด นะครับมันเป็น เอ ไอ เป็นเทคโนโลยีหมดเนี่ย นะครับนะมันก็เป็นไงฮะ นะครับมันเป็นเทคโนโลยีมันก็ทำให้อ่าอ่าโกงยาก นะครับการโกงการอะไรต่างๆเป็นเรื่องที่ยุ่งยากหมดนะครับอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนนะครับทราบ นะครับว่าเนี่ยสหรัฐเนี่ยเขาจัดระเบียบโลกใหม่ นะทุกสิ่งทุกอย่างคนเคยไม่ต้องใช้แล้วครับข้าราชการไล่แม่งออกไปสักครึ่งหนึ่ง เมืองไทยก็เหมือนกันน่าจะไล่ออกสักครึ่งนะฮะโอ้โห ข้าราชการเราเนี่ยเยอะมากเยอะแยะประเทศเราก็ยากจนเก็บภาษีมาก็ต้องมาจ่ายเงินเดือน นะครับนะเยอะแยะมากมายนะครับ จ่ายเงินเดือนก็เยอะเหลือเงินไม่กี่ตังค์ก็ต้องใช้หนี้เพราะกู้เข้ามาก็ต้องจ่ายดอกเบี้ยเหลือเงินลงทุน จ่ายดอกเบี้ยเหลือเงินลงทุนน้อยมากที่เขาไปปาฐกถา นะครับในงานนะครับเพราะนั้นเงินลงทุนน้อย นะครับเพราะนั้นเวลา ลงทุนน้อย นะครับเพราะนั้นเวลา ที่ผมพูดก็ไม่ใช่ความคิดผมก็เป็นก็เป็นคำเป็นการรายงานของธนาคารโลกและ ไอ เอ็ม เอฟ นะครับ ไอ เอ็ม เอฟ ก็คือธนาคารที่เขาเตรียมจะช่วยประเทศที่มันกำลังจะจมล่มล่มจมเป็นหนี้เป็นสินเยอะ นะประเทศไทยนี่การกู้ก็จะติดเพดานแล้ว นะกู้ตั้งแต่ช่วงโควิดสมัยประยุทธ์นี่มาสมัยเศรษฐาเศรษฐามาแพทองธารกู้แม่งกันอย่างเดียวอะนะเพราะอะไรค้าขายก็ไม่ดีนะกิจการในประเทศก็แย่ค้าขายแย่ไปหมด ส่งออกก็แย่อะไรแย่ความสามารถในการแข่งขันก็แย่ อัตราการเจริญเติบโตก็ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ กว่า นะสู้ประเทศในเอเชียไม่ได้เวียดนงเวียดนามก็ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ของเราแม่ง สองเปอร์เซ็นต์ วันนี้ผมไปสำรวจตลาดมาทุกคนบ่นหมดครับ นะครับนะบ่นหมดเลยครับว่าค้าขายยาก นะคนไม่มีเงิน นะครับแล้วก็ นะเงินทองก็หายากค้าขายก็ยากคนก็ไม่มีตังร้านค้าอะไรเงียบ เงียบสงัด แย่ไปหมด นะครับเนี่ยผมไปวันนี้มาไปไปสำรวจไปไปร้านนั้นร้านนี้แย่ไปหมดทุกสิ่งทุกอย่างแย่ขายกาแฟขายอะไรแย่แย่ไปหมดอะทุกอย่างกาแฟก็ขึ้นราคาน้ำมันพืชก็ขึ้น นะทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นราคาหมด ค่าแรงก็ลำบากอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบกัน นะครับพี่น้องประชาชนเข้าใจนะก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบกันหลายๆเรื่องหลายๆอย่าง นะครับนะอืม นะครับอันนี้ก็ มาเล่าสู่กันฟังพี่น้องประชาชนเป็นไงค้าขายลำบากไหมลำบากครับข้าวของแพง นะหมูไก่แพงน้ำมันพืชขึ้นราคากาแฟขึ้นทุกอย่างขึ้นราคาหมด ค่าแรงก็สามร้อยสี่ร้อยก็ไม่พอใช้ลำบากครับ นะคนก็จะไปเป็นโจรกันหมดแล้ว นะปล้นเซเว่นบ้างปล้นนั่นปล้นนี่ทองปรุงทองปลอมก็โดนอ่ะเพราะนั้นใช้ชีวิตต้องระวังอวดร่ำอวดรวยอะไรไม่ได้ ประตูบ้านประตูสแตนเลสบ้านนะครับราคาเป็นแสนเนี่ย นะดูข่าวไปจะขโมยประตูไปหน้าต่างหน้าเติงหมาเหมือแมวขโมยไปขายกันหมด พี่น้องครับโจรผู้ร้ายเยอะ นะใครเป็นเจ้าของกิจการก็ต้องระวังเรื่องเงินสด ลูกจ้งลูกจ้างก็ยักยอกทรัพย์ลักทรัพย์ปลอมเอกสาร ให้เงินไปจ่ายภาษีให้ไปเก็บเงินเก็บอะไรต่างๆก็ทุจริตคดโกงเต็มไปหมด เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนก็มาดูรายการของอาจารย์เดเนี่ยก็จะให้ความรู้กันทุกวัน นะ ก็เล่าให้ฟังนะครับก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ นะครับนะเอ่อนะฮะก็ก็ก็อ่าเอ่อเล่าให้ฟังกันนะครับนะก็หวังว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยก็ จะได้ประโยชน์นะครับแล้วก็เตือนภัยนะครับทุกวันนี้โจรผู้ร้ายเยอะ นะครับใครมีของมีค่าอะไรอย่ามาเก็บไว้นะบางคนเก็บเงินไว้ในตู้เซฟในบ้านสิบล้านยี่สิบล้าน นะบางคนมาอะไรไฟไหม้บอกเงินหายไปสิบล้านเอาเก็บไว้ทำไมพวกนี้ไม่ได้เสียภาษีหรือเปล่าหรือฟอกเงินเงินก็เก็บไว้ในแบงก์ มีเงินในบัญชีเยอะๆก็อย่าไปบอกใครไม่ใช่เมาเหล้าแล้วก็คุยโม้ว่าเรารวยเดี๋ยวสักพักแม่ก็มาปาดคอตายแล้ว นะครับเพราะนั้นก็ต้องระวัง มีเงินก็แยกแยกบัญชีไว้ แล้วก็นะไม่จำเป็นต้องใช้บริการพวก mobile banking นะครับ mobile banking ก็เอาเงินไว้เท่าที่จำเป็นถ้าเงินเยอะก็แยกไว้เดี๋ยวถึงเวลามิจฉาชีพในประเทศไทยแม่งเยอะแยะ ยังเหลือเยอะรัฐบาลยังปราบไม่ไหวหรอก นะครับยังปราบไม่ไหวนะครับนะฮะก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบกัน นะครับอืม นะได้ทราบกันนะฮะ อ่านะฮะเข้าใจนะฮะ นะครับนะว่าเอ่อเงินอย่าเก็บไว้ในบัญชีที่มีผูกกับมือถืออะไรเนี่ยเอานิดๆหน่อยๆไว้พอใช้เวลาโดนโกงโดนอะไรไม่ได้เหลือน้อย นะครับแล้วก็อย่าหลงเชื่อคนง่าย และที่สำคัญอย่าให้ใครยืมเงินสมัยนี้ยืมแล้วแม่ก็โกง มีเงินก็ไปจ้างทนาย นะมาสู้คดีแล้วก็มาฟ้องกลับหาว่าทวงหนี้หมิ่นประมาทผิดกฎหมายดอกเบี้ยเกินอะไรต่างคือลูกหนี้สมัยนี้หนึ่งไม่กตัญญูไม่รู้คุณและยังเนรคุณเจ้าหนี้ ดังนั้นก็ฝากพี่น้องประชาชนได้ทราบ นะครับฝากให้พี่น้องประชาชนได้ทราบกัน นะครับนะเข้าใจนะ นะฮะนะครับก็ นำมาเล่าสู่กันฟังแล้วอย่าไปค้ำประกันใคร นะครับอย่าให้ใครกู้เงินอย่าไปค้ำประกันการค้ำประกันคือการไป มีหน้าที่ต้องใช้หนี้แทน กฎหมายเขาเขียนนะครับผู้ค้ำประกันคือบุคคลภายนอกคือไม่ใช่คู่สัญญาคู่สัญญาคือคนให้กู้กับคนกู้ นะคนให้กู้ก็ได้ดอกเบี้ยคนกู้ก็ได้เงินไปใช้แต่ผู้ค้ำประกันคือคนนอก นะนะครับนะพอเขาเบี้ยวปุ๊บเรามีหน้าที่ต้องใช้หนี้ เราไม่มีสิทธิ์อะไรเลย เข้าใจไหมครับเพราะนั้นก็อย่าไปค้ำประกันใครนะพอถึงเวลาเนี่ยเวลามันมาบอกให้ไปค้ำก็พูดจาดีไม่โกงไม่โกงถึงเวลามันก็เบี้ยว ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบกัน เข้าใจไหมครับ นะนะครับอย่าไปค้ำประกันใครนะ นะครับใครมีปัญหาอะไรก็สอบถามกันได้นะครับก็ให้ความรู้กัน อ่าอ่าเป็นประจำทุกวัน นอกนั้นก็พวกไปออกรถแทนเพื่อน เพื่อนเครดิตไม่ดีอยากจะใช้รถไว้ทำมาหากินก็ใจดีครับ นะพี่น้องลูกเมียใจดีอ่ะออกรถให้พี่หน่อยพอออกรถเสร็จแม่งไม่ผ่อน นะครับพอไม่ผ่อนเราก็ไปไงซวยดิ นะไฟแนนซ์มาตามรถคืนมันเอารถไปขาย ติดต่อก็ไม่ได้ นะครับราคารถหนึ่งล้านพอไปขายไม่คืนเขาก็ต้องฟ้องเท่าราคารถเราต้องใช้หนี้เป็นล้าน ทั้งๆที่เราไปช่วยเพื่อนเราไม่ได้เลยเลยนะครับสุดท้ายก็มาโดนยึดบ้านยึดช่องครอบครัวก็แตกแยก นะเมียก็บอกอ้าวทำไมมึงโง่จังอยู่ดีๆก็ไปออกรถแทนเพื่อนสุดท้ายเพื่อนโกงเพื่อนเบี้ยว ครอบครัวก็แตกแยกบ้านช่อง ก็แตกไม่มีเงินโดนยึดทรัพย์สิน นะครับอืมนะครับเข้าใจนะเพราะนั้นก็อย่าไปอะไรต่างๆนะครับนะแล้วทุกวันนี้คดีความที่เยอะก็คือคดีมรดก พ่อแม่ตายก็โกงกันแยกกันเป็นผู้จัดการมรดกปลอมพินัยกรรมฉีกพินัยกรรม ยักยอกทรัพย์มรดกต่างๆสิ่งเหล่านี้ปัญหาในในใกล้ตัวก็เยอะแล้วก็ปัญหาชู้สาวผัวเมียหย่าขาด เมียหลวงเมียน้อยอันนี้ก็เยอะ นะเป็นผัวเป็นเมียแยกกันแล้วไม่ดูแลไม่จ่ายค่าอุปการะเลี้ยงดูลูกทั้งผัวทั้งเมียก็มีหน้าที่ต้องอุปการะเลี้ยงดูลูกทุกคนนะครับนะใครไม่เลี้ยงดูก็ไปฟ้องศาลเยาวชน นะครับไม่ส่งมอบลูกบ้างไม่อะไรบ้างนะครับ นะครับเวลาหย่ากันก็หนี้สินทรัพย์สินต้องแบ่งกันคนละครึ่ง นะครับเวลาผัวเมียเลิกกันนะ นะครับ คราวนี้ถ้าเกิดเราเป็นผัวเมียกันไม่จดทะเบียนสมรสถ้าเราอยากจะมีความสัมพันธ์ในเชิงทรัพย์สินก็มาทำบันทึกข้อตกลงกัน นะครับจะได้เวลาตายแล้วไม่ต้องทะเลาะกัน นะครับนะถ้าเป็นผัวเมียไม่จดทะเบียนนะครับมันไม่ใช่หุ้นส่วน นะครับมันเป็นเรื่องการทำมาหาได้ร่วมกันนะจำไว้เลยนะถ้าผัวเมียไม่ใช่หุ้นส่วนนะเขาเรียกว่าทำมาหาได้ร่วมกันก็ต้องมาต้องมานั่งพิสูจน์ ว่าอะไรบ้างที่ทำมาทำมาหาได้ร่วมกัน นะครับนะไม่ใช่หุ้นส่วนหุ้นส่วนมันต้องมีการกระทำร่วม นะแล้วก็มีกำไรมีขาดทุน นะครับมีลงเงินลงทรัพย์ลงอะไรต่างผัวเมียไม่ใช่หุ้นส่วนศาลฎีกาตัดสินแล้ว เพราะฉะนั้นเวลาเลิกลากันก็ดูว่าอะไรทำมาหาได้ร่วมกันก็ต้องแบ่งกันทั้งหนี้สินทรัพย์สิน นะครับมันเสียเวลาพิสูจน์เพราะฉะนั้นใครมีผัวมีเมียแต่ไม่จดทะเบียนก็ไปจ้างทนายใกล้บ้าน จ้างทนายใกล้บ้านนะครับแล้วก็ทำบันทึกข้อตกลงเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สิน นะครับเรื่อง เรียกทรัพย์สินระหว่างกันมีอะไรบ้างอะไรเป็นทรัพย์สินอะไรเป็นหนี้สินเวลาเลิกกันแล้วตกลงให้ทรัพย์สินเป็นของใครหนี้สินเป็นของใครใครจะต้องผ่อนต่อผ่อนบ้านผ่อนรถยังไงถ้าตกลงกันชัดเจนถึงเวลาเนี่ยมันมันก็ไม่ต้องมานั่งเถียงกัน เข้าใจไหมครับอันนี้ก็ฝากให้พี่น้องประชาชนมาติดตามรายการแล้วจะได้ฉลาด นะครับจะได้ฉลาดเฉลียว เข้าใจนะฮะ ก็ฝากพี่น้องประชาชนกันเพื่อทราบ นะครับนะก็ให้ความรู้กันทุกวันนะครับเวลาได้รับหมายศาลนะครับคดีเช่าซื้อคดีค้ำประกันอะไรต่างๆเนี่ย ก็ต้องปรึกษาทนายใกล้บ้านท่าน นะครับคดีเช่าซื้อค้ำประกันกู้ยืมเงินเดี๋ยวนี้มันไม่ยุ่งยากจ้างทนายใกล้ๆบ้านเขียนคำให้การ สามพัน ห้าพัน แถวบ้าน นะเขียนคำให้การสู้คดีนะครับ นะครับคืนรถบ้างผิดสัญญาเช่าซื้อค้ำประกันมันไม่ยุ่งยากอ่ะ จ้างเขาเขียนคำให้การพิมพ์คำให้การยื่นบัญชีพยานแล้วเราก็ไปสู้คดีเองก็ได้ นะครับนะแล้วก็การไปศาลก็ต้องไปเองนะมอบอำนาจให้ให้ญาติพี่น้องก็ไปได้นะครับนะแต่ถ้าเกิดได้รับหมายศาลได้รับหมายเรียกอะไรเงียบๆไปก็ ทำให้เราเสียสิทธิ์และยิ่งถ้าเรามีทรัพย์สินเนี่ยเวลาเขาฟ้องร้องเราไม่ไปศาลนะเขาไปสืบทรัพย์เจอทรัพย์เขายึดที่ดินยึดบ้านแล้วเนี่ยการเจรจานี่จะเป็นเรื่องยาก เพราะว่าเขามีบ้านเราเป็นตัวประกันมีที่ดินแล้วเพราะฉะนั้นการเจรจาจะยาก ถ้าเราอยากจะเจรจาก็เจรจาก่อนที่เขาจะมาเจอบ้านเจอที่ดินของเราถ้าเขายึดบ้านที่ดินของเราแล้ว ก็เป็นเรื่องยาก นะครับเข้าใจนะนะครับเข้าใจนะครับเวลาตำรวจมีหมายเรียกอะไรต่างๆก็ต้องรีบไป ไปพบ นะพอไปถึงปุ๊บยังไม่มีทนายก็ปฏิเสธไปก่อนแล้วเขาก็จะให้กระดาษมาแผ่นหนึ่งเขาเรียกว่า รายละเอียดเกี่ยวกับการกระทำความผิดเราก็เอานั้นมาปรึกษาทนาย นะครับแล้วการการให้การตำรวจถ้าเราดูแล้วให้การมันจะเสียเปรียบกลับมาก็มาจ้างมาจ้างทนายใกล้ๆบ้านเขาก็มานั่งซักซ้อมกันก่อนว่าจะให้การยังไงถึงจะรอดไม่รอดยังไงข้อดีข้อเสียมีพยานอะไรและเวลาเราให้การกับตำรวจก็สามารถจะให้การเป็นลายลักษณ์อักษรพิมพ์ได้เลย นะครับพิมพ์เลยครับ นะตำรวจถามอะไรเราไม่อยากตอบก็ไม่ต้องตอบเพราะว่ารัฐธรรมนูญ นะครับนะเขาคุ้มครองอยู่แล้วเวลาเจอตำรวจเขาถามเขาถามว่ารายละเอียดเป็นไงไม่ขอตอบ เป็นสิทธิ์ของเราเราจะให้การก็ได้ไม่ให้การก็ได้ นะครับผู้ต้องหาจะโกหกอย่างไรก็ได้ไม่มีความผิด นะเป็นไปตามรัฐธรรมนูญแล้วก็เป็นไปตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบกัน เข้าใจนะ นะก็ฝากพี่น้องประชาชนว่า นะครับนะเมื่อได้รับหมายเรียกตำรวจก็ไปครับ นะครับเอ่อนะไปถึงก็ปฏิเสธเลย แล้วให้เขาส่งมาว่าแจ้งข้อหาผมว่าอะไรข้อหาอะไรบ้างหลังจากนั้นมาปรึกษาทนายจ้างทนายใกล้บ้านเราวางแผนว่าเราจะสู้ยังไงจะจะสู้จะรับสารภาพอะไรต่างนะครับอันนี้ก็เป็นขั้นตอนกระบวนการนะฮะ ที่เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ นะครับอืมนะครับอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบเข้าใจไหมครับ เออนะฮะเออก็หลายๆเรื่องหลายๆราวนะฮะ นะครับก็หลายๆเรื่องหลายๆราวก็นำมาเล่าสู่กันฟัง นะครับนะใครมีเรื่องมีปัญหาอะไรต่างๆที่ดูน่าสนใจ ส่งมาก็ได้จะได้ออกอากาศให้เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนก็ส่งมานะครับก็ให้ความรู้กันทุกวัน นะเอ่อจะจะจะพิมพ์มาก็ได้หรือว่าจะส่งทาง inbox ก็ได้นะครับก็ให้ความรู้กันทุกวันนะครับช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็น นะครับอืมอืม จุกรูอืม อืมอยากทราบเรื่องประกันสังคมเรื่องประกันสังคมนี่ก็เหนื่อยนะครับ ตอนเนี้ย นะสสพรรคประชาชนโดยสสไอ้นี่ก็พยายามบี้นะฮะเกี่ยวกับเรื่องประกันสังคมเนี่ย นะว่าสิทธิพิเศษต่างๆเนี่ยดูมันไม่ค่อยคุ้มค่าเลยเงินทองของผู้ประกันตนไปอยู่ไหนหมดเขาก็อยากจะรู้ว่าเอาเงินไปทำอะไรมีการทุจริตไหมมีการโกงกินไหมตอนนี้กำลังจะขอข้อมูลย้อนหลังประกันสังคมก็ไม่อยากจะให้มีการเปิดเผยเราก็ไม่ทราบว่าจะปกจะปิดไว้เพื่ออะไรหรือเป็นอันตรายต่อกองทุนยังไงต่างๆนะฮะก็ต้องติดตามก็พูดกันทุกวันนะครับผมก็จะเป็นปากเป็นเสียงนะครับก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบกัน นะครับอืม นะจุกรู นะครับจีนทงจีนเทาในประเทศไทยก็ยังเยอะอยู่นะครับ ตอนนี้ก็เตือนภัยนะครับจีนเทาไปซื้อคอนโดเต็มไปหมดแล้วครับ นะทั้งกรุงเทพเชียงใหม่พัทยาชลบุรีอะไรต่างๆภูเก็ต นะครับบานแล้วครับซื้อคอนโดแล้วเสร็จแล้วหลังจากนั้น ก็ นะไปทำแอป นะครับปล่อยเช่ารายวัน ทั้งที่ไม่ใช่โรงแรมนะครับทำให้โรงแรมในประเทศไทยเจ๊งเขาบอกมีเป็นหมื่นๆห้อง รัฐบาลก็ไปดำเนินการปล่อยปละละเลยนะเจ้าหน้าที่ของรัฐที่มีหน้าที่สืบสวนจับกุมก็ไปไง ใช้ นะครับไม่ได้สนใจอะไรกันเต็มไปหมดนะครับตอนนี้สมาคมโรงแรมเขาบอกครับจะตายกันหมดแล้วครับ โรงแรมต้องเสียภาษีต้องปฏิบัติตามกฎหมายนะครับนะแต่ปรากฏว่าจีนเทามาซื้อห้อง ห้องชุดซื้อคอนโดเสร็จแล้วก็ปล่อยเช่ารายวัน ทำเหมือนโรงแรมเลยภาษีภาษีก็ไม่ต้องเสียนะครับ มีเป็นหมื่นๆห้อง นะเป็นเขาเรียกแอปห้องเช่ารายวัน สืบก็ไม่ยากตำรวจหาไม่ยากฝ่ายปกครองไม่ยากครับแต่ปัญหาจะจับหรือเปล่ามีอำนาจตามกฎหมายตามกฎหมายโรงแรมมีโทษจำคุกหนึ่งปีปรับ สองหมื่น ก็ฝากทั้งตำรวจทั้งฝ่ายปกครองตมใครตะใครเจ้าที่รัฐบาลไปดูแลด้วยนะครับ นายกสมาคมโรงแรมเขาบอกว่าจะตายกันหมดแล้วครับ จะตายกันหมดแล้วครับนะครับทำไงดีครับพี่น้องประชาชนเห็นคอนโดไหนแม่งให้เช่ารายวันก็สะกิดตำรวจหน่อย ทำไมตำรวจไม่จับฝ่ายปกครองไม่จับนะสมาคมโรงแรมไทยนี่จะตายหมดแล้วครับ นะนะครับภาษีก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ จุกรู นะครับอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ นะ เออนะครับเยอะแยะไปหมดเลยเอาไงดีอะนะจุกรูนะนะอืม นะครับนะผมก็อยากจะให้พูดเรื่องข่าวเศรษฐกิจเนี่ยมันได้ประโยชน์ นะครับหลอกชาวบ้านเปิดบัญชีม้าก็ยังเยอะอยู่ นะครับอืม นะเยอะแยะไปหมดครับ นะนะครับเยอะแยะอืมแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็เต็มไปหมด มีทุกวันหลอกทุกวัน โอ้แม่เจ้า เอาไงกันดีทุกวันนะ ไม่รู้จะว่ายังไงครับ จุกรูเลยนะเออทุกวันเลยเต็มไปหมด อืม เอ่อ นะครับข้อมูลจากรายงานวิจัยนะครับเขาบอกว่า คนไทยคิดนานในการจะเปลี่ยนรถตอนนี้จำใจใช้รถยนต์นานขึ้นจากเจ็ดปีเป็นสิบปี หนี้ครัวเรือนเยอะ นะครับนะครับตอนนี้ครับไม่ค่อยมีใครเปลี่ยนรถนะครับเจ็ดปีเป็นสิบปีครับ นะครับ นะ รายงานจากประธานเจ้าหน้าที่บริหารด้านสินเชื่อ ของธนาคารกรุงศรี นะครับบอกว่า นะครับรายงานวันนี้เลยนะ ภาวะเศรษฐกิจที่มีความท้าทายผู้บริโภคส่วนใหญ่ชะลอการตัดสินใจซื้อรถใหม่ ใช้รถเก่าไปก่อนอายุงานเฉลี่ย จากเจ็ดปีใช้เป็นสิบปี นะครับปัจจัยหลักมาจากราคาขายต่อรถมือสองที่ลดลงรวมถึงภาระหนี้ในครัวเรือนที่อยู่ในระดับสูงส่งผลให้ผู้บริโภคชะลอการเปลี่ยนรถและให้ความสำคัญกับคุ้ม กับความคุ้มค่าในการใช้งานระยะยาว พฤติกรรมของผู้บริโภคเปลี่ยนไป โดยหากพวกเขาวางแผนจะซื้อรถใหม่มักใช้เวลาในการตัดสินใจนานขึ้น นะ พร้อมต้องการข้อมูลรอบด้านและ และพิจารณาปัจจัยหลายหลายมิติก่อนตัดสินใจซื้อไม่ว่าจะเป็นเรื่องค่าใช้จ่ายนะในการเป็นเจ้าของรถความคุ้มค่าในการใช้งานรวมถึงเทรนด์ของตลาดรถมือสอง นะครับนี่กรุงศรีออโต้ตอกย้ำเป็นผู้ให้บริการด้านสินเชื่อยานยนต์ชั้นนำ นะครับนี่เป็นไงฮะ โอ้โหเห็นนะ ก็คือพูดง่ายตอนนี้ก็ปกติใช้รถเจ็ดปีตอนนี้แม่งก็ต้องเป็นสิบปีแล้ว นะครับต้องใช้นานขึ้นเพราะอะไรต้องผ่อนไหนจะหนี้บ้านหนี้รถหนี้อะไรต่ออะไรต่างๆต้องใช้มันคุ้มคุ้มค่า รายงานจากประธานเจ้าที่ด้านธุรกิจสินเชื่อธนาคารกรุงศรี หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับนี่เป็นรายงานเศรษฐกิจนะ นะครับเพราะนั้นใครใช้รถมายังไม่ถึงสิบปีก็ทนทนใช้ไป บางคนสิบปีแล้วใช้แม่งไปถึงยี่สิบปีไปนะครับเพราะว่าซื้อใหม่ก็ต้องไปไง ผ่อนต่อ จะกินยังไม่พอเลยต้องให้ให้รถมากินต่อจริงไหมครับ จุกรูจุกรูก็ให้ความรู้กันทั่วไปนะครับก็เรียนพี่น้องประชาชนที่เคารพรัก นะครับนะครับ เรียนพี่น้องประชาชนที่เคารพรักนะครับ นะเพราะนั้นก็การใช้รถใช้อะไรต่างก็ต้องระวังหน่อยนะอันนี้ก็เป็นคำแนะนำจาก ประธานเจ้าหน้าที่ด้านธุรกิจสินเชื่อยานยนต์เขาบอกว่าตอนนี้มัน รถมือสองก็ราคาถูก ซื้อรถใหม่ก็ไฟแนนซ์ก็ไม่ค่อยปล่อยหนี้สินเพราะฉะนั้นถ้าท่านจะผ่อนรถต้องดูต้องผ่อนบ้านผ่อนนู่นผ่อนนี่ไหมถ้าผ่อนเยอะท่านก็ไปไงไม่รอด เข้าใจนะฟังรายการพี่เดแล้วเป็นไงได้ ฟังรายการพี่เดแล้วเป็นไงได้ประโยชน์ไหมก็ไปพบครับไปพบเลยนะครับ นะครับนะแต่ถ้า